สวัสดีครับพี่พี่อสสครับกลับมาพบกันอีกครั้งนะครับกับทีมงานอสสออนไลน์นะครับ วันนี้ครับจะพาไปดูครับว่าถ้าพี่ๆอสสนะครับอยากจะค้นหาเรื่องเกี่ยวกับ ข่าวด้านสุขภาพนะครับที่พี่ๆอสสสนใจนะครับพี่ๆอสสสามารถค้นหาได้จากไหนนะครับ อันดับแรกครับเมื่อเข้ามาในหน้าข่าวทั่วทั่วในหน้าข่าวนะครับมันจะมีปุ่มสีน้ำเงินอยู่ตรงกลางครับเขียนว่าห้องต่างๆครับให้กดที่ห้องต่างๆได้เลยนะครับ กดที่ห้องต่างๆนะครับ หลังจากนั้นครับไปกดที่ข่าวประกาศครับ พอกดที่ข่าวประกาศปุ๊บเนี่ยมันจะมาในหน้าข่าวรวมทั้งหมดก่อนนะครับ ทีนี้มันจะมีช่องค้นหาเป็นช่องขาวว่างๆอยู่ด้านบนครับถ้าพี่ๆอสมอยากรู้เรื่อง ไข้เลือดออกนะครับให้พิมพ์ในช่องค้นหาด้านบนครับให้พิมพ์พิมพ์ไปครับว่าเราอยากรู้เรื่องของไข้เลือดออกครับ พอพิมพ์ไข้เลือดออกปุ๊บมัน ระบบเนี่ยจะ นำข่าวที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของโรคไข้เลือดออกเนี่ยมาแสดงให้เราเห็นนะครับวันนี้พี่ๆอส พี่ๆอสสามารถที่จะเข้าไปศึกษารายละเอียดตรงนี้ได้เลยนะครับ โอเคครับ อันนี้จะเป็นในเรื่องของการค้นหาข่าวนะครับ ครั้งต่อไปครับเราจะมาดูครับว่า วิธีการส่งรายงานง่ายๆนะครับบนอสสออนไลน์เนี่ย มียังไงบ้างนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ